โอ้ย ที่นี่ที่ไหนกันแล้วเนี่ย และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ โอ้ ที่ไหนแล้วเนี่ย ที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวทำไมมันคุ้นๆ นี่มันไฟเขียวไฟแดงไม่ใช่เหรอ โอ้ แย่แล้ว ฉันจะผ่านได้ไงวะเนี่ย เออ เปลี่ยนชุดอย่างนั้นเหรอ เอาชุดผู้ชายอันนี้ เออ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ไป ไป ไป
ชุดมันอะไรกันวะเนี่ย
กระโดดไป
ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่างเลย
เออ นี่มันอะไรเนี่ย ตายไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ฉันจะบ้าตาย อะไรวะเนี่ย วันนี้มันอะไรวะเนี่ย แย่มากเลย ฉันเข้ามาอยู่ในเกมแบบนี้ได้ไงกัน โกโกวา เอ๊ะ นิ่งไว้อย่างนั้นเหรอ ฉันเคยดูซีรีส์มาเหมือนกัน ไปเลย ไปเลย โดด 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 เฮ้ย ชึบ โอเค โอเค นั่นแหละ ไป ชึบ โอเค เฮ้ย เออ ชึบ ไอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย แกเป็นไรเนี่ย นี่เธอเป็นไร โอ้ อะไรนะ วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ไป โดด เฮ้ย อุ้ย ร่วงอ่ะ กลับขึ้นมาใหม่ก่อน เฮ้ย ไฟแดง หยุด หยุด ต้องหยุด เฮ้ย เพื่อน เราต้องหยุด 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 ไป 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 ไฟเขียว ไป ไป ชึบ ชึบ ปึ๊บ โอ้ย ร่วง อ้าว เฮ้ย หยุด หยุด ต้องหยุด ถ้าเราขยับจะเป็นแบบพวกนั้น เออ เป็นซากเลโก้ เกมเลโก้ ไป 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 ต่อ กระโดดไปเลย นั่นแหละ ไป อุ๊ย อะไรอะ ทำไมฉันถึงเจ็บนะเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงเครื่องจักรกลอะไรวะ เสียงคือ ไป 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 เร็ว รีบเดิน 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 เฮ้ย ไฟแดง ไม่ ไม่ อ่ะ เออ เออ เกิดใหม่ อะไรวะนั่น อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ไฟเยอะ ไป อะไรกันวะเนี่ย มันโดดไป ไปกันทุกคน ออกหรือร่วงอีก เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะ เดิน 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 เดินไป เดินไป เฮ้ย นิ่งไว้ อ้าว โอ้ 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 เยี่ยม อ้าว ไป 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 เร็ว ไฟเขียวอยู่ เฮ้ย เฮ้ย โดนดาเมจ เฮ้ย เฮ้ย ไฟแดงแล้ว ไฟแดงแล้ว อุ๊ย ไฟแดงแล้ว ต้องเงียบๆ ตั้งสติไว้ก่อน
อู อี อี อา อี อา อู ไอ อี อี อา อุย ฮ่าฮ่าฮ่า ตายไปซะเถอะ โกโกวา โกจิ จิมัจจุมิตา A I O U ไฟเขียว ไฟเขียว โกโกวา โกจิ คิมัตสึมิดะ ไฟแดง ไฟเขียว
ฉันไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้มันอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ แต่ว่าเราไม่ต้องมากระโดดแบบนี้ก็ได้นี่นะ สามารถเดินลงไปข้างล่างได้เลยปะเนี่ย หรือมันจะเป็นกำแพงล่องหนวะ ไป ไม่เป็นไร เราข้ามตรงนี้ไปให้ได้ก่อน จุย ไฟเขียวอยู่ เอ้ย ไฟแดง นิ่งไว้ เออ แย่แล้ว และฉันจะทำยังไงอีกวะเนี่ย ฉันต้องทำยังไงเนี่ย ถึงจะกระโดดข้ามไปได้ เอ๊ะ สเต็ปไต่ขอบ ไฟแดง ใครอะ ตัวเป็นไฟเชียว แต่ในคลิปมองไม่เห็น ไป โดดไป โดดไป เฮ้ย ไฟแดง เอ้ย เดี๋ยวนะ เกือบตก นี่นะ จะยังกินขาไว้ได้ ชึบ ชึบ ฮึบ โอ้โห กี่เฟรมนะ เฮ้ย ร่วง ฮึบ ว้า เอ๊ะ แต่ว่าเราสามารถเดินข้ามไปได้ปะ ได้ปะเนี่ย ได้ ได้ ไป เดินไป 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 ได้ไหม เฮ้ย ไม่มีกำแพงล่องหนเหรอ ตรงนั้นมีไหม ไม่มี เดินไป ไป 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 ไปต่อ อุ้ย ไฟแดงต้องหยุด เออ คนมีเท่านั้นเหรอนั่นน่ะ ไป เฮ้ย ไม่มีกำแพงล่องหนวะ เฮ้ย ตรงนี้ก็ไม่มี นั่นน่ะมีไหม ตรงเกมเนี่ย กระโดดเข้าเกมนี้เลยดีกว่า เอ้า มีกำแพงล่องหนตรงเกมอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง จากนั้นฉันก็เดินข้ามเข้าเส้นสีแดงได้เลยอะสิ เดินเข้าไปเลยดีกว่า ไปกัน ไปกัน เฮ้ย เพื่อน เอ๊ะ มีเพื่อนยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อนกระโดดออบบี้มาไกลจัง เอ้า กำแพงล่องหนเข้าไม่ได้ เพื่อน เอ้า ตาย ไปไปไป ตรงบันไดล่ะ อุ๊ย ไม่ได้อะ กำแพงล่องหน ปีนบันไดไม่ได้ ว่าเข้าไม่ได้ เพื่อน เดี๋ยว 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 เพื่อน เพื่อน เพื่อนบินได้ไง เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนบินได้ไง
เฮ้ๆ ฉันไม่อยู่แล้ว ฉันไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ บินเล่นดีกว่า ฮ่า แฮกแล้วสนุกจังเบย สนุกเลย นี่นะ ฮ่าฮ่า
คนพวกแกทำอะไรอ่ะ เออไม่นะ เผื่อขยับเฉยเลยอ่า
โอ้โอ้เมื่อกี้อะไรวะนั่นน่ะ เอออะไรนั่นเนี่ย โอ้ไม่ก็ออกแม่งเลยละกัน bye bye ทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะ